ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สรุปรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยออกไปแล้วค่ะคุณผู้ชม ล่าง 00 ล่างค่ะ โอ้ย ค่ะคุณผู้ชม จังใดจังมาคักมาแน่ค่ะ 00 ว่าซั่น ยังมีอีกอยู่ค่ะคุณผู้ชมเนาะ บนบ่น่าจะมาแปลกๆ แบบนั้นเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็ยังมาเหมือนเดิมเนาะ เสียดายค่ะคุณผู้ชม ทะเบียนรถจินตนาค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมเบิ่งนะคะเนาะ <coughs> หมอดูบอกว่า ทะเบียน เลขจะออกอยู่ทะเบียนรถเจ้านั่นล่ะว่าซั่นค่ะ งวดแรกที่เพิ่นทักมาก็คือออก 62 ค่ะคุณผู้ชม พองวดต่อมาค่ะ มาออก 6 เอ้ย มาออก 65 อันบ่คะ 6 6 เป็นหลักเลย 665 แล้วก็ 59 ค่ะคุณผู้ชม งวดที่สองที่ผ่านมาเนาะค่ะ งวดแรกที่หมอดูทักก็คือ 662 ค่ะ งวดที่สองมาก็คือ 65 แล้ว 665 แล้วก็ 59 ค่ะคุณผู้ชม มางวดนี้ค่ะ 962 อยู่คันนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม ผลออกมาเนาะ อยากเบิ่งนำเถอะ รอเบิ่งงวดหน้าค่ะคุณผู้ชม 9 ยังอยู่ค่ะ 9 กับ 6 ก็ยังอยู่ค่ะคุณผู้ชม เป็นสูตรไหลค่ะ 6 กับ 9 เป็นสูตรไหลค่ะคุณผู้ชมนะคะ น่าเสียดายมากๆ ค่ะ จินตนากะขี่ไปแบบนี้ละค่ะคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่า <coughs> ได้มาแต่แรกก็บ่ทันได้ออกจักเทื่อค่ะคุณผู้ชม บัดพอออก ออกคักออกแน่ค่ะ ออกคักออกแน่ค่ะคุณผู้ชม 96 ก็ออกบ่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะคุณผู้ชมจังตามต่องวดต่อไปค่ะ เพราะว่าเหลือหยังอะ เหลือ 92 กับ 25 ค่ะ กับ 96 ยังค่ะคุณผู้ชม สูตรไหลก็คือ 9 กับ 6 ค่ะ เหลือ 92 25 แล้วก็ 96 ค่ะคุณผู้ชม <laughs> เอาค่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือแค่เป็นแนวทางเนาะค่ะ เอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งซื่อๆ ค่ะคุณผู้ชม รถได้ 3 ปีแล้วค่ะ 3 ปีแล้วค่ะคุณผู้ชม รถเดือนสิงหาพอดี เอาบ่ทันได้ออกคักๆ จักเทื่อค่ะ มีออก 625 เทื่อหนึ่งอยู่ค่ะ เอ้ย 265 อยู่เทื่อหนึ่งค่ะคุณผู้ชมนะคะ มีของผู้ใดเข้าแน่งวดนี้เนาะค่ะคุณผู้ชม ก็มีของลุงทรงนะคะ มาเต็มๆ เลย แล้วลุงส่งมาสามตัวโต๊ดนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ 6 กับ 9 ตัววิ่งรูดเพิ่นมานำกัน โอ้ย ต่อยค่ะคุณผู้ชม ของลุงส่งปังมากเลยค่ะ งวดที่แล้วก็ออกคือกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ ของลุงส่งก็แตกคือกันค่ะ แล้วก็มีของเซียน อ้ายหรือเซียนอุดรนะคะ คุณผู้ชม เซียนอุดรมั้ง หรือเซียนอ้ายนี่แหละก็เข้าเหมือนกันค่ะ 26 เนาะค่ะ เซียนอุดรก็เข้าค่ะ คุณผู้ชม แต่ว่าหนุ่มภูพานหลุดไปค่ะ คุณผู้ชม ตามต่อตามใหม่เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ แล้วก็มีของน้องแฝดค่ะ คุณผู้ชม แม่ของน้องแฝดให้มาค่ะ แม่ของน้องแฝดให้มา เข้า 26 ค่ะ เพิ่นให้มา 26 เนาะค่ะ 26 27 28 เพิ่นให้มาค่ะ แต่ว่าผลออก 62 เนาะ 662 เอ้ย 962 เพิ่นให้มาจังซั่นค่ะ คุณผู้ชม จังถ้าตามเบิ่งใหม่งวดต่อไปค่ะ คุณผู้ชม งวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ เป็นเดือนที่ 11 ค่ะ คุณผู้ชม โอ้ย ใกล้จะปีใหม่เข้ามาแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจินตนาจะให้เบิ่งค่ะ คุณผู้ชมว่ามีของไผปังแน่ ของผู้ใดเข้าแน่เนาะ <sighs> มีผู้ใดเฮได้ฮาบ่ค่ะ คุณผู้ชม อันไทยเตะยังบ่พอค่ะ 00 มาออกลาวอีกค่ะ คุณผู้ชมเอ้ย น่าเสียดายค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็ตัดสูตร ตัดออก 00 มันสิมาได้จังใดเนาะค่ะ ลืมคิดค่ะ คุณผู้ชมว่าลาวมันไปได้เนาะค่ะเนาะ อันไทยยังมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอเบิ่งงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ คุณผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะ คุณผู้ชมว่ามีแนวทางของผู้ใดพาปังแน่ อาจารย์ใดเซียนใดพาปังแน่เนาะค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะ ก่อนอื่นขอเอาสูตรไหลก่อนเนาะค่ะ คุณผู้ชม ขอเอาสูตรไหลให้คุณผู้ชมเบิ่งก่อนค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะ คุณผู้ชม สูตรไหล 6 กับ 9 มาทุกงวด คุณผู้ชม 6 กับ 9 มาทุกงวด มาทุกงวดอีหลีค่ะ ในปีนี้นะคะ เพิ่งหลุดงวดเดียวก็คือเดือนมิถุนายน 2567 หลุดงวดเดียวเดือนมิถุนาค่ะ วันที่ 16 มิถุนางวดนั้นออก 053 บ่คะ เอ้ย 0503 เอ้ย ไม่ใช่ 504 กับ 31 ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ งวดนี้ก็มี 6 กับ 9 ต้องมา ต้องมีมาทุกงวดค่ะ คุณผู้ชม 6 เอ้ย 962 ค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนาะค่ะ ตั้งแต่เดือนวันที่ 17 มกราคมค่ะ คุณผู้ชม เข้ามาตลอดค่ะ 6 กับ 9 ต้องมาทุกงวดทุกงวดนะคะ คุณผู้ชมนี่เห็นปะคะ วันที่ 16 เดือน 6 67 นะคะ 6 กับ 9 ไม่มาค่ะ คุณผู้ชม มีงวดเดียวนี่แหละค่ะ จินตนากากบาทไว้ค่ะ คุณผู้ชม เอาแคปไว้ไปก็ได้เด้อค่ะ คุณผู้ชมแคปไปเบิ่งก็ได้ค่ะ นะคะ เพื่อจะได้ดูว่า 6 กับ 9 มาทุกงวด จะมาหลักไหนนั้นน่ะ มันมาทุกงวดค่ะ คุณผู้ชม บ่ฮู้สิมาหลักใดบ่หลักใดเนาะค่ะ อันนี้ก็เฉียดเกือบแม่นบ่มาก็ยังมาเนาะค่ะ คุณผู้ชม แม่นบ่ 116 เนี่ย งวดเดือนพฤษภานะคะ เนี่ย 336 จังซี้ยังมี 6 มาอีกอยู่ค่ะ คุณผู้ชมเนี่ย งวดวันที่ 1 เดือนสิงหาค่ะ ยังมี 46 เนาะค่ะ 041 ก็ยังมี 46 มาอีกอยู่ งวดวันที่ 16 เดือนสิงหาก็ยังมี 867 เนาะค่ะ ยังมี 6 อีกค่ะ คุณผู้ชม บ่เป็นตามีก็มีเนาะค่ะ ยังคือเข้ามาตลอดค่ะ คุณผู้ชม เอา อันนี้สูตร อันนี้นะสูตรไหลเนาะค่ะเนาะ เอาแคปหน้าไว้จอไว้ถ้าเบิ่งค่ะ เห็นบ่ค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้ 6 กับ 9 6 กับ 9 วิ่ง 6 กับ 9 แต่ว่า 6 กับ 7 เนาะค่ะ จินตนามากหลาย 67 กับ 96 โอ้ย เฉียดนิดเดียวค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นก็เลยจับคู่ให้ค่ะ 629 คุณผู้ชม แต่ผลออก 962 ค่ะ สลับตำแหน่งกันนิดเดียวค่ะ คุณผู้ชม ได้เข้าโตดเนาะค่ะ สองตัวก็เข้าตัวกลับ แต่ก็แตกอยู่นะคะ คุณผู้ชม ต้องไปกลับอยู่แล้วค่ะ บนล่าง จินตนาก็บอกอยู่ตลอดเนาะค่ะ ไปกลับบนล่างค่ะ ของลุงส่งค่ะ คุณผู้ชม ตามต่อเลยค่ะ คุณผู้ชม งวดวันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ เอา แล้วก็มีของเซียนอุดรค่ะ เซียนอุดรให้มาวิ่ง 2 กับ 3 ค่ะ คุณผู้ชม 3 บ่มาค่ะ มา 26 เนาะค่ะ เข้าตัวกลับคือกันค่ะ คุณผู้ชม ตามต่อคือกันค่ะ ตามต่องวดวันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ อันนี้เข้า 62 เต็มๆ ค่ะ คุณผู้ชม เซียนอ้ายให้มา 2 กับ 3 ค่ะ เข้า 62 ค่ะ คุณผู้ชม ตรงๆ เลยนะคะ เอา โอ้ย เป็นตามันเนาะค่ะ จับ 9 มาใส่ 962 ในสามตัวได้หัน ค่ะ คุณผู้ชม นี่ค่ะ แม่ของน้องแฝดสามเพิ่งให้มางวดแรกค่ะ ปกติแม่ของน้องแฝดสามจะบ่เคยให้มา เพิ่นจะให้แต่ของน้องแฝดสามมาเท่านั้นนะคะ อันนี้เพิ่นให้มา ดูค่ะ คุณผู้ชม น้องเด็กแฝดก็ให้ แต่ว่าให้ 67 เนาะค่ะ แม่เพิ่นให้มา 26 27 28 ค่ะ คุณผู้ชม ตามต่องวดหน้าค่ะ วันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ เซียนอ้าย อันนี้เพิ่นให้ตอนแรกตั้งแต่มื้อแรกๆ ลงมาเนาะค่ะ พอโค้งสุดท้ายเพิ่นจังมาให้ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้ลงก่อนแต่วันที่ 4 ค่ะ คุณผู้ชม นี่ 62 นี่ ลงก่อนแต่วันที่ 4 พอโค้งสุดท้ายมาเพิ่นมาเอามี 8 มาใส่เนาะค่ะ มี 8 มี 4 มาใส่ค่ะ คุณผู้ชม จริงๆ อันนี้อันแรกมาเนี่ยค่ะ คุณผู้ชม อันแรกมา อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ โค้งสุดท้ายไม่เข้า เข้าแต่ตัววิ่งค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นสลับไปเป็น 92 เนาะค่ะ เน้นไป 92 อันนี้ 62 เข้าค่ะ คุณผู้ชม โอ้ย ตาลายปะค่ะ คุณผู้ชม มันฮ้อน อ่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชมตามต่อค่ะ งวดหน้าเนาะค่ะ 1 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ ตามต่อลุงส่งเข้ามาทุกงวดค่ะ คุณผู้ชม รัฐบาลไทยแตกทุกงวดเลย ลาวพัฒนาไม่แตกค่ะ เอาค่ะ คุณผู้ชม ขอให้โชคดีทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งช่องจินตนา Channel ค่ะ ตามต่องวดวันที่ 1 พฤศจิกายนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจินตนาจะทยอยลงให้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ